แมสด้วยนะคะสวมแมสด้วยเว้นระยะห่างกันนิดนึง อ้าวเด็กๆเชิญเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าแถว เดี๋ยวเราแจกเด็กๆท็อปจำนวน 40 คนนะคะ ก็จะเป็นลำดับที่1ถึง50 เตรียมความพร้อมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากแจกเด็กเสร็จเรียบร้อยนะคะ
คุณแดนผัดกับคุณโค้ดด้วยคุณโค้ดมาช่วย พี่วัดไปชักลูกให้พ่อหน่อยไป
ลำดับที่1ถึง50เตรียมตัวนะคะ สวมแมสแล้วก็บัตรคิวพร้อมนะคะ 50เข้าแถวให้เรียบร้อยนะคะกำลังจะเข้าไปแล้ว
จ้ายิ้มหวานได้ยิ้มหวาน
บัตรคิวนะคะ เตรียมบัตรคิวให้พร้อมนะคะ สวมแมส
Voilà, vous commencez par ces voilà.
ต่อไปนะคะลำดับที่ 51 ถึง 100 เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวจะเรียกเข้าแถว
เอาขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ
ต่อไปลำดับที่ 51 ถึง 100 นะคะ เตรียมบัตรคิวแล้วก็เข้าแถวนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะให้ชุดแรก 1 ถึง 50 ก่อนนะคะ
เพราะว่า50เขาไม่ได้เรียงแต่ว่าเอา50คนแรกมาก่อน ใช่ไหมที่แต่ไม่ได้เรียงลำดับแต่ว่ามา50คนแรกคือมาก่อนใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เช็คเลยอย่าให้เกิน
ก็คือ
บางทีเขาไม่ได้อยู่ต่อกัน
เด็กแล้วขนม หมดแล้วขนมหมดแล้ว
มาช้ายังมีอยู่
ไปขอได้ไหมไปขอให้หลาน มีป่ะมีขนม
มา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอันนี้เริ่ม51หรือยังคะ
ลำดับที่ 51 ถึง 100 รอสักครู่นะคะเราให้ชุดแรกก่อนนะคะเดี๋ยวเรียกเข้าแถว
เป็น50ใช่ไหม ระดับที่เท่าไหร่ ใครมาก่อน50บ้าง
ไปลำดับที่ 1 ถึง 50 ยังหลงเหลืออยู่ด้านหลังมีไหม ถ้ามีให้เข้ามาก่อนเลยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลำดับ 1 ถึง 50 21เชิญเลยค่ะ ยังมีอีกไหมคะ
มีอีกไหมก่อน50ก่อน50มาเลยค่ะ
1 ถึง 50นะคะ เข้ามาก่อนเลย มีไหม ต่อไปลำดับที่ 51 ถึง 100 นะคะเข้าแถวค่ะ เว้นระยะห่างสวมแมสด้วยนะคะ
มาด้านหน้าเลยต่อ
51 ถึง 100
ไปคนหน้าเลยครับไป
ใครที่รู้ตัวว่าถือบัตรคิวลำดับที่ 51 ถึง 100 นะคะ
เดินไปหน้าก่อนครับ
เข้าแถวเลย
ไปรับข้างหน้าเลยครับรับข้างหน้าก่อน ไปรับข้างหน้าก่อน ไปที่เลย ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ลงไปข้างหน้าเลยข้างหน้าก่อน ครับ
บัตรคิวให้พร้อมนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ที่คัดกรองนะคะแล้วก็เข้าไปรับ ถุงยังชีพได้เลยนะคะ ลำดับที่ 51 ถึง 100 นะคะ ให้เข้ามาเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เรียกนี่อย่าเพิ่งเข้ามานะคะ ให้รอไว้ก่อนนะคะ 51 ถึง 100 นะคะ ดูบัตรของตัวเองว่าเลขอะไร 51 ถึง 100 ได้เท่าไหร่ เข้าไปเลยค่ะ ยังมีใครอีกบ้างที่อยู่ในลำดับ 51 ถึง 100 ยังมีใครอีกบ้าง ได้ยินไหมคะ 51 ถึง 100 ถ้ามีเชิญเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีแล้วลำดับที่ 101 ถึง 150 เชิญค่ะ ลำดับที่ 101 ถึง 150 เข้าแถวมาได้เลยนะคะ
ของเด็กหมดแล้วเหรอพี่สุ
ถ้าใครรู้ตัวว่าไม่ใช่อยู่ในลำดับที่เรียกนี้ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เอาทีละชุด
อ๋ออยู่นี่เหรอ
101 ถึง 150 นะคะ เตรียมบัตรไว้เลยนะคะ บัตรคิว สวมแมสเว้นระยะห่างกัน ต่อไปลำดับที่ 151 ถึง 200 เตรียมตัวค่ะ เตรียมบัตรคิวไว้ด้วยนะคะ
ใครเหรอ
151 ถึง 200 เตรียมบัตรคิว สวมแมสนะคะ เว้นระยะห่างกัน เอาเชิญเลยนะคะ ลำดับที่ 151 ถึง 200
ฉีกของอยู่ใครเนี่ย
ลำดับที่ 151 ถึง 200 นะคะ ยื่นบัตรคิวให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ต่อไปชุดสุดท้ายนะคะ 201 ถึง 250 เตรียมตัวนะคะ บัตรคิวพร้อมสวมแมสเว้นระยะห่างนะคะ
เดี๋ยวเว้นระยะห่างหน่อยครับเดิน ประมาณช่วงแขนตัวเองครับประมาณแต่ว่า
ระยะเท่าไหร่จ้ะ
เอาเดินมาเรื่อยๆนะคะ
เราจะไปเดินอ้อมเหรอ
นี่เลยครับเดินนู่น เดี๋ยวนะครับเดินครับ นี่ครับ
เดินเลย ถึง200นะครับถึง200เข้าไปก่อน นะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเรียงนะคะเพียงแต่ว่าภายใน50คนเท่านั้นเอง เดินตามเว้นระยะห่างนะคะ เดินตามเว้นระยะห่างให้ด้วยนะคะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไอ้หนมมากินด้วยดิกินด้วยได้ป่ะหนมอ่ะ เดินตามเว้นระยะห่างนะคะถ้าแถวติดหยุดก่อนนะคะ เม เข้าห้องน้ำเด็กจะฆ่าไปทางไหนอ๋อ บอกเขาอันเดิม เดี๋ยวใครจะบอกให้ได้พี่ไม้มานี่หน่อย มาตามชุดนี้หน่อยพอดีว่าแม่แกเจ็บขาเข้าห้องน้ำ ไม่เอาบัตรเดี๋ยวเขาจะเอาบัตรคิวกันสองคน เนี่ยแต่ว่าสองชุดนะ อยู่ในนั้นอ่ะ บัตรคิวไปไหนจ๊ะ
เข้าไปได้ครับเข้าไปครับ ปิดป้ากันถ้าปิดป้าก็ไม่ปิดป้า
ปิดแมสด้วยจ้าปิดแมสด้วย
รอคุณตายเลยบอกไปเรื่อยเขาแจกให้ไม่ทีเดียวเลย
คิวไหม
เสื้อลายเดินหาเสื้อเหลืองดูด้วยดูด้วยเดินไปหาคนเสื้อเหลือง เดินหาคนเสื้อกล้ามเอาไปเสื้อเหลืองก็ได้ไปเสื้อเหลือง เอาไปนี่เลยเอา เสื้อลายเลย เอาไปจ้าจ้าเสื้อกล้ามเลยไปเสื้อกล้ามเลยเอาเสื้อขาว
มีบัตรคิวหรือเปล่าคะด้านหลังมีบัตรคิวไหม
เหลือกี่ถุงสอง
ใครที่ยังมีบัตรคิวแล้วก็ยังไม่ได้รับนะคะเชิญด้านในนะคะ
มาเลยมาเลยมา ยืนอยู่มาเลย
ห้าครับ ห้าคนครับห้าคน
เอามาเลยมาเลย
เหลือ5คนสุดท้ายนะครับ
เอามาเลยนี่ห้าคนสุดท้ายนี่ห้าคนสุดท้าย
1 2 3 4 5 5คนแล้วนะ
เอาหนึ่งสอง
หมดแล้วนะครับคนสุดท้ายแล้วนี่คนสุดท้าย
อันนี้สี่ อันนี้ห้า
นี่คนสุดท้ายไหม เดินไปนะครับ
ไปไปไป
And one two
ไปรับข้าวของด้วยนะนั่นตรงแม่เดี๋ยวตรงแม่
สองชุด
สองสาม